มีการเปิดเผยนะคะจากผู้นำยูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ค่ะมีการโพสต์ผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยแล้วก็ระบุว่า สามารถที่จะจับเชลยศึกชาวจีน2คนได้นะขณะที่2คนนี้ไปร่วมรบกับกองทัพรัสเซียบนดินแดนของยูเครนในแคว้นโดเนสนะคะโดยมีการยืนยันว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่ามีชายผู้นี้สวมชุดลายพรางทหารแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาถูกจับมัดมือมีการทำท่าทำทางมีการเลียนเสียงถึงการสื่อสารที่มีลักษณะถึงการสู้รบแล้วก็มีการพูดภาษาจีนกลางจำนวนหนึ่งในคลิปเนี่ยบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการพูดออกมาว่า commander หรือว่าผู้บัญชาการซึ่งทั้งสองคนนี้ถูกจับตัวได้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าเป็นพลเมืองของคนจีนที่ถูกกองทัพรัสเซียเนี่ยชักชวนเซ็นสัญญามากกว่าจีนส่งเข้าไปร่วมรบหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการส่งตัวให้กับสำนักงานความมั่นคงยูเครนสอบปากคำถึงเรื่องนี้แล้วก็เอกสารหลักฐานที่ทางการของผู้นำยูเครนยืนยันว่าเป็นพลเมืองชาวจีนเนี่ยเพราะว่าไปเจอเอกสารสำคัญบัตรธนาคารข้อมูลส่วนตัวแล้วก็บัตรประจำตัวนะคะ1ใน2คนเนี่ยเปิดเผยเลยว่าเป็นชาวฮั่นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ที่สุดในจีนแล้วก็ทางการของยูเครนโดยผู้นำยูเครนเนี่ยยังบอกด้วยว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยมีหลักฐานว่ามีพลเมืองจีนอีกหลายคนที่กำลังช่วยทางการของรัสเซียในการสู้รบแล้วก็มีคำสั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยติดตาม การตอบสนองครั้งนี้ของจีนว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรล่าสุดนี้ค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนนะคะอังดรี ซิบิก้า ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าการพบพลเมืองจีนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพรัสเซียในยูเครนมันเลยเกิดคำถามว่าจุดยืนของจีนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยเนี่ยแล้วจีนก็เป็นพันธมิตรแน่นแฟ้นกับรัสเซียแบบนี้จุดยืนจริงๆแล้วมันคืออะไรตอนนี้มีการเชิญอุปทูตของจีนให้มาอธิบายถึงเรื่องนี้แล้วก็เพิ่มเติมนะคะผู้นำยูเครนเนี่ยยังมีการร้องขอไปที่สหรัฐว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่ทหารของเกาหลีเหนือแต่ยังมีพลเมืองของจีนเนี่ยเข้ามาร่วมสู้รบด้วยค่ะ
ครับนี่คือฝั่งของยูเครนนะฮะแล้วก็ฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านั่นแหละก่อนหน้านี้ถ้าเราดูข่าวกันเนี่ยฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ออกมาพูดซ้ำหลายครั้งนะว่าก็มีกองกำลังต่างชาติเนี่ยที่เข้าไปช่วยยูเครนเนี่ยช่วยรบอยู่เนี่ยหลายกองกำลังแล้วก็รัสเซียเองก็มีการจับกุมตัวได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ยูเครนนั้นออกมาบอกว่ามีชาวจีนไปช่วยรัสเซียสู้รบอยู่ ในขณะที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาล่าสุดนั้นเนี่ยครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยว่าจะมีการเจรจากับอิหร่านแบบโดยตรงเพื่อทำข้อตกลงโครงการนิวเคลียร์กับอิหร่านซึ่งจะมีขึ้นเนี่ยในวันที่ 12 เมษายนนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ จนถึงขณะนี้ปรากฏว่าอับบาสอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ยืนยันนะครับว่าเขาจะเจรจากับสตีฟวิตคอฟผู้แทนจากสหรัฐทางอ้อมเท่านั้นผ่านคนกลางก็คือโอมานและมองว่าการพบปะครั้งนี้ก็จะเป็นการทดสอบเจตนาของสหรัฐในคราวเดียวกัน
مقابل اراده اونها
และก็เชื่อว่าอิหร่านนั้นอาจจะบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐได้
نظر ما
หากอีกฝ่ายหนึ่งนั้นแสดงเจตนาดีมากพอ
قابل حصول است. بنابراین
โดยเป้าหมายหลักของอิหร่านยังคงเป็นการ
تلگرافی وجود داره از اگر مطالبات واقعی به عمان بیان
ยกเลิกมาตรการ sanction ของสหรัฐขณะ ที่แทมมี่บรูซโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
حتما
สหรัฐก็แถลงนะครับ
مذاکرات همونطور که اعلام شد و
ว่า สองฝ่ายจะพบกันที่โอมานโดยสตีฟวิสคอฟเพื่อน ของโดนัลด์ทรัมป์ได้รับมอบหมายให้เป็นทูตพิเศษทั้งด้านตะวันออกกลางและยูเครนจะเป็นผู้แทนสหรัฐ
Well, this is a meeting. What's happening, right, on Saturday. There's a meeting.
แต่ทางด้านแทมมี่บรูซกล่าวว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ก็คือการที่วิสคอฟจะพูดคุยกับทางการอิหร่านและก็ยื่นเงื่อนไขต่างๆให้กับอิหร่านรับทราบเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์มากกว่าการเจรจา
Dynamic where the secretary has made
โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐใช้คำว่าเสาร์นี้จะมีการพบปะกันไม่มีการเจรจา
it's just
แต่โฆษกเสริมว่าทรัมป์ยังยึดมั่นกับวิถีทางการทูตด้วยการทำข้อตกลงกับอิหร่านให้สำเร็จขณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับอิหร่านซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เชื่อว่าการทำข้อตกลงพึงประสงค์มากกว่าหนทางซึ่งหมายถึงการโจมตีทางทหารอย่างชัดเจนแต่เธอปฏิเสธลงรายละเอียดนะครับว่าสหรัฐจะสื่อสารในเรื่องใดบ้างที่โอมานนอกจากบอกว่าสหรัฐเชื่อว่าไม่มีทางที่อิหร่านนั้นจะมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ ทางด้านอารักชีนะครับก็บอกว่าอิหร่านจะไม่ยอมรับรูปแบบอื่นของการเจรจาในความคิดเห็นของเขารูปแบบการเจรจาไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือประสิทธิภาพของการเจรจาต่างหากหากอีกฝ่ายแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจมากพอก็น่าจะหาทางตกลงกันได้ก็ขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับว่าผลนั้นจะออกมาอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้บรรดานายพลของอิหร่านนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะรับมือกับสหรัฐหากว่าสหรัฐนั้นโจมตีแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันในวันเสาร์นะครับรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์เนี่ยผมจะนำเอาแผนที่เอารายละเอียดทั้งหมดอาวุธของอิหร่านนะครับว่าที่เขาเตรียมการในการที่จะรับมือกับกองทัพสหรัฐเอาไว้ในอ่าวเปอร์เซียเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของอิหร่านเนี่ยยังมีการส่งเสียงเตือนไปยังประเทศต่างๆด้วยว่าถ้าเกิดว่าคิดที่จะให้ในพื้นที่ของประเทศตัวเองเนี่ยเป็นฐานทัพหรือว่ากองกำลังของสหรัฐอาจจะเจอการโจมตีหรือว่าตอบโต้กลับของทางอิหร่านได้นะคะเรื่องนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลเนี่ยกับทางสื่อบอกว่าการเจรจาทางอ้อมที่จะมีการพูดคุยอันนี้อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้สหรัฐได้มีการแสดงเรื่องของวิสัยทัศน์นะว่าจะมีการพูดคุยการเจรจาอย่างไรแล้วก็การเจรจานั้นก็อาจจะเริ่มขึ้นทันทีแต่ขอส่งสัญญาณแล้วก็ส่งเสียงเตือนไปยังอิรักคูเวตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์บาเรนทูเคียว่าการอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาใช้น่านฟ้าหรือว่าดินแดนของพวกเขาในระหว่างการโจมตีเนี่ยอาจจะถูกปฏิบัติในฐานะที่เป็นปฏิปักษ์หรือว่าเป็นศัตรูของอิหร่านได้แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียอย่างรุนแรงกับพวกเขาขณะที่คูเวตค่ะให้คำรับประกันกับทางการอิหร่านนะคะว่าจะไม่อนุญาตให้มีการรุกรานจากดินแดนของพวกเขาอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของการเจรจาจะเป็นทางตรงจะเป็นทางอ้อมเรื่องนี้พลเอกโมฮัมหมัดบาเกรีผู้บัญชาการสูงสุดกองทัพอิหร่านเนี่ยเปิดเผยแบบนี้ว่าการเจรจาโดยตรงมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถยอมรับได้แต่การเจรจาทางอ้อมเนี่ยนะไม่มีปัญหา และอยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งก็หมายถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็ไว้วางใจในเรื่องของการพูดคุยกันพวกเราจะไม่ปิดประตูถ้าพวกคุณดำเนินการด้วยความจริงใจค่ะ
ครับ ในขณะที่เลขาธิการสหประชาชาตินะครับได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอของอิสราเอลในการควบคุมการส่งมอบการช่วยเหลือในกาซาชี้ว่าถ้าปล่อยแบบนั้นความช่วยเหลือคงเหลือก็คือแค่เม็ดแป้งเท่านั้นนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นโกแคสนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานทหารของอิสราเอลที่ประสานงานด้านการช่วยเหลือได้พบกับหน่วยงานของสหประชาชาติและกลุ่มช่วยเหลือระหว่างประเทศพร้อมเสนอกลไกการติดตามและเข้าถึงการช่วยเหลือซึ่งออกแบบเพื่อฉนวนกาซาโดยกลไกดังกล่าวออกแบบมาเพื่อสนับสนุนองค์กรให้การช่วยเหลือปรับปรุงการกำกับดูแลและความรับผิดชอบและก็ทำให้แน่ใจว่าความช่วยเหลือจะไปถึงประชาชนพลเรือนที่ต้องการความช่วยเหลือแทนที่จะถูกเบี่ยงเบนและขโมยไปโดยกลุ่มฮามาสอย่างไรก็ตามโจนาธานวินสตันเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการช่วยเหลือแห่งสหประชาชาติประจำกาซาและเวสต์แบงก์ก็แย้งว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าความช่วยเหลือนั้นถูกโยกย้ายเลยทางด้านอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติได้ออกแถลงต่อผู้สื่อข่าวหลังทราบถึงข้อเสนอใหม่นี้ของอิสราเอลโดยกูเตเรสบอกว่าหน่วยงานของสหประชาชาติและพันธมิตรของเราพร้อมจะมุ่งมั่นที่จะส่งมอบการช่วยเหลือแต่กลไกข้อเสนอใหม่ที่ทางการอิสราเอลเสนอมานั้นมันมีความเสี่ยงที่จะควบคุมและจำกัดความช่วยเหลือลงจนเหลือเพียงแค่แคลอรี่และเม็ดแป้งเท่านั้นดังนั้นตนขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าเราจะไม่เข้าร่วมในข้อตกลงใดๆที่ไม่เคารพหลักการด้านมนุษยธรรมนั่นก็คือความเป็นมนุษย์ความเป็นกลางและความเป็นอิสระกูเตเรสบอกว่าอิสราเอลมีพันธกรณีที่ชัดเจนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอิสราเอลจึงควรอำนวยความสะดวกให้กับโครงการบรรเทาทุกข์และรับรองมาตรฐานอาหารการดูแลทางการแพทย์สุขอนามัยและสาธารณสุขในกาซาการเข้าถึงด้านมนุษยธรรมโดยไม่มีอุปสรรคต้องได้รับการรับประกันและบุคลากรด้านมนุษยธรรมต้องได้รับการคุ้มครองตามที่ได้รับภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วย กูเตเรสบอกว่าผ่านไปมากกว่า1 เดือนแล้วนะครับที่การช่วยเหลือไม่ได้ถูกส่งเข้าไปในฉนวนกาซาในขณะเดียวกันนั้นที่จุดผ่านแดน อาหารยารักษาโรคและเสบียงกลับถูกกองไว้เป็นพะเนินอุปกรณ์สำคัญถูกยึดความปลอดภัยอยู่ในสภาพย่ำแย่ศักยภาพในการส่งมอบก็ลดลงตั้งแต่วันที่2 มีนาคมยังไม่มีการส่งมอบการช่วยเหลือใดๆเข้าไปยังกาซาโดยอิสราเอลได้แจ้งว่าจะไม่อนุญาตให้นำสินค้าและเสบียงเข้าไปในกาซาจนกว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะปล่อยตัวประกันที่เหลือครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ